คุณผู้ชมทางบ้านครับมาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมานมัสการพระอาจารย์บุญสินชัยนะครับ แล้วก็ท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่ ได้สร้างพระปางเปิดโลกนะครับ รุ่นจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ องค์โตๆเนี่ยครับแต่ยังขาดปัจจัยหลาย ๆ อย่างจากจะให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงการก่อสร้างนิดนึงว่าข้างหลังนี้ผมเห็นมีอยู่สี่องค์ด้วยกันมีอะไรบ้างครับพระอาจารย์
อ่า ตรงนี้เป็นภาพจำลองเนาะ
ครับครับ
ภาพจำลองตรงนี้อ่า
ภาพจำลองนะครับอาจารย์ครับ
องค์ใหญ่เป็น จักรพรรดิ
ครับองค์ใหญ่นี่เป็นพระจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดิเป็นอ่าเปิดโลก
ครับ อ่า
แล้วก็ทางขวานี่เป็นมหาพุทธ
อ๋อครับครับ
พระมหาพุทธ
ด้านขวานี่นะฮะครับเอาตรงกลางเป็นพระพิฆเนศ
อ่ามหาพุทธจกบาท
ครับ
แล้วก็ทางซ้ายเป็นสังกัจจาย
สังฆจายนะครับ
ใช่แล้วก็
ครับ
ตรงกลางต่ำมาหน่อยนึงก็เป็นอ่าพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเนาะ
ครับ ครับ ครับผม ครับและนี่ก็
รวมแล้วลงแล้วเป็นสี่องค์ที่
ที่ที่จัดสร้างขึ้นคือมีอยู่สี่
จะสร้างขึ้นเป็นองค์องค์โชคลาภชุ่มเย็นเนาะ
อ่าสี่สี่องค์นะครับ
เปิดบุญเปิดบารมีเนาะเปิดเปิด
ครับเปิดบุญเปิดบารมีครับ
เปิดโชคลาภทุกอย่างเปิดทุกอย่าง
ครับ
เปิดทุกอย่าง
ก็ยังขาด เจ้าภาพร่วมหลาย ๆ ท่านนะ
ขาดขาดเยอะเลยเพราะว่าอาตมา
ครับ
ก็ไม่มีไอ้ยอดโยมที่รู้จักเนาะ
ครับผม
เมื่อก่อนก็อยู่อ่าปฏิบัติอยู่กับอาจารย์พรชัย
ครับ
ทิตหโยที่อ่าแสงลำพูอยู่ตลอด
อ๋อครับครับ
เราเพิ่งเพิ่งแยกออกมามามาสร้างตรงนี้เนาะ
ครับผม
เพิ่งได้หกปีครับปีนี้
ครับผม ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
ครับครับ